ครับผมก็จะมารีวิวการทำ อะไรเขาเรียกอะไรนะ ที่สะพายครับผมเนี่ย อย่างนี้ครับท่านผู้ชม มืดไปหน่อยนะขออภัยด้วยครับผม ไม่รู้มุมแสงมุมกล้องมันไงนะงงเลยผม เนี่ยครับ เนี่ยครับให้เป็นงอเงี้ยมาเดี๋ยวดูครับว่าทำยังไง เหล็ก นี่คือเหล็กสองหุ่นนะครับผม เหล็กสองหุ่น ผมตัดมา1.40 เมตร แล้วแต่ครับใครทำ วงเล็กวงใหญ่แบบ ผมก็ทำแบบ พอดีพอดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน เราสะพายแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ปึ๊บ ย้อนแสงหน่อยขออภัยนะครับผม นี่ครับอย่างแรกเราทำนี้ก่อน นี่กุญแจต้องมีนะ พอดีบ้านผมเป็นรับเหมาก่อสร้างครับ ก็เลยมีอุปกรณ์พร้อม อย่างแรกงอให้เป็นงี้ก่อนครับ เราก็กะเอาว่าประมาณนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ตลับเมตรก็ลืม โอเคมาแล้วครับตลับเมตร นี่ เกี่ยวจากตรงนี้นะครับผม ไป30เซน ประมาณ30เซนนะครับผม นี่ประมาณ30เซน เราเก็บไว้ฟับ นี่นะครับผู้ชม แล้วเราก็จะกลับอย่างนี้ย้อนสอนอย่างนี้ เนี่ยเกี่ยวมาอย่างนี้ครับผม30เซนนะ เนี่ยตรงนี้ต้องอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยครับ ปั๊มอย่างนี้30เซน โอเค แล้วเราก็ดัดครับผม งอให้มันมาอย่างนี้ อู้แจไม่ดีครับ แจหัวเปิด นี่ ปึ๊บ นี่ครับผมท่านผู้ชมเป็นสภาพนี้แหละ เห็นปะเป็นสภาพนี้แล้วครับผม แล้วเราก็มาทำท่านี้ต่ออย่างนี้ อย่างนี้ เอานี่ วัดมาอีก35ให้ตูดใหญ่หน่อยก็ได้ครับผมว่าจะได้ใส่เยอะๆผมวัดมา35นะ เราทำแบบเดิม เหล็กสองหุ่นนะ นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเห็นไหม จะเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหม จะเป็นแบบนี้แล้วนะ ครับ แล้วเราก็มางออย่างนี้ งอครับผม นี่อย่างนี้ไฟไหม้นะ แล้วค่อยๆงอ กุญแจมันลื่นครับผมมันก็ต้องอย่างนี้นะครับ เนี่ยงออย่างเงี้ย เนี่ย แจมันลื่นไปหน่อยท่านผู้ชมมันแจมันนานแล้วใช้นานแล้วเก่าแล้ว เนี่ยครับมันจะได้อย่างนี้แล้วนะ ท่านผู้ชม เห็นปะมันจะมาโค้งเริ่มโค้งอย่างนี้แล้ว เห็นตอนเป็นรูปผมก็กล้องมันเตี้ยไปหน่อย เนี่ยมันจะเริ่มโค้งๆอย่างนี้แล้ว เนี่ยครับ เนี่ยเห็นปะ โค้งๆก็ตัวเนี้ย เนี่ย แต่เราก็จะมางอจับอย่างนี้ งอยากเหล็ก มันนี้ครับท่านผู้ชมมัน เขาเรียกอะไรล่ะ นี่ครับ โอ้โห ก่อน หาค้อนก่อนแป๊บ เนี่ยก็ได้ครับไม่มีกุญแจก็นี่แหละครับ งัดเอาเงี้ย ไม่ได้อีก โอ้โหแข็งครับ ชุ่ม นี่ครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเกี่ยวปั๊บ นี่ครับมา นี่ครับได้แล้วเนี่ย วงนี้จะใหญ่ฝาหน่อยใช่ไหม วงใหญ่ใหญ่ฝาหน่อย แล้วแต่เราครับผมเราอยากได้แค่ไหนก็เอาทำตามใจเราครับ เนี่ยฮะ แล้วของเก่าเราจะเล็กกว่าหน่อยเนาะ ครับผม อันของเก่า เนี่ยอย่างเงี้ยไปได้ประมาณ20ครับผม20ไปได้เลย สำหรับดวงนะถ้าเป็นกับเล็กก็นู่น40-50ไปได้ครับเนี่ย สะพายไปเบาดีด้วย แล้วตรงนี้เราก็เดี๋ยวไปหาผ้าครับ ตรงนั้นนะ หาผ้าพันเนาะ พันให้มันแบบได้ห่ม พันเสร็จก็พาเทปพันครับ ให้มันนิ่มจะได้ไม่เจ็บ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับผม ครับฝากแล้วก็แชร์ subscribe ด้วยนะครับผม